สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการวิจัยไทยคิดนะครับสร้างสรรค์รายการโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือว่าสกว.และทีวีไทยครับแน่นอนครับรายการของเราจะนำเสนอความรู้และงานวิจัยต่างๆของคนไทยทั้งสิ้นเลยนะครับสัปดาห์นี้เราจะว่ากันด้วยเรื่องของการถนอมอาหารนะครับด้วยการอบแห้งเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่เราสามารถที่จะยืดอายุของอาหารนะครับให้นานยิ่งขึ้นและทำให้เราสามารถที่จะได้ลิ้มลองอาหารนะครับนอกฤดูกาลนะในรสชาติที่แตกต่างกันไป นะครับ รายการของเราตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไป นะจะเห็นได้ว่าการแต่งตัวของผมก็แปลกไปแน่นอนเรามีการปรับเปลี่ยนวิธีการนำเสนอของรายการของเรานะครับเอาใจคุณผู้ชมโดยการให้ความรู้กับครอบครัวครับมาสนุกกันมารับความรู้จากรายการวิจัยไทยคิดครับ และสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในรายการของเรานะครับเราจะมีพิธีกรร่วมอีกท่านหนึ่งนะครับที่จะมาร่วมสร้างสรรค์นะฮะร่วมสร้างสีสันในรายการของเราขอต้อนรับพิธีกรร่วมผมครับคุณเบสครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณเบสณัฐพงษ์ผู้ภักดีวงศ์นะครับ
ขอบคุณครับ
จะสูงไปไหนครับคุณเบสครับ
สูงไม่ไปไหนครับ สูงมารายการนี่แหละฮะนี่
โอ้โหเป็นไงฮะหน้าตาหล่อเหลาอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตา
ใช่ไหมครับ
กันนะอยู่ทางไทย PBS
ใช่ครับก็เรียกว่าได้รับเกียรติมากๆเลยนะครับ
นะครับ
มาร่วมเป็นพิธีกรรายการนี้รายการแบบดูแล้วฉลาดดูแล้ว
ครับ
smart อย่างนี้และอย่างที่บอกนะครับรายการของเราเกี่ยวกับเรื่องของงานวิจัยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ได้มาคนเดียวแน่นอนครับ
ครับ
แน่นอนวันนี้มีอาจารย์มาร่วมด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้นะครับอาจารย์ของเรานะครับก็คือรองศาสตราจารย์ครับดร.ศักมลเทพหัสดินณอยุธยานะครับจากภาควิชาวิศวกรรมอาหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ ขอต้อนรับอาจารย์ศักดิ์กมลนะครับ
อีกหนึ่งรูปแบบนะครับที่เรียกว่าเปลี่ยนไปเป็นสีสันมากขึ้นครับเพราะว่ามีน้องๆนะครับมาจากทางบ้านเลย
ครับ
40 ชีวิตด้วยกันนะครับมาจากไหนครับ ขอต้อนรับนะครับ
สดใสแข็งแรง
ถูกต้องเลยเหมาะสมวัยอย่างเราด้วยนะฮะจริงๆน้องเขาไม่ได้มาเฉยๆเพราะว่าเขาจะเป็นร่วมนะครับในการให้คะแนนสำหรับทีมที่เรียกว่าถูกใจเขาในเรื่องของหลักการการตอบวิธีการคิดการวิเคราะห์อะไรแบบนี้
นะฮะ ครับ คะแนนของน้องๆก็มีผล
แน่นอนอย่างมากครับ
กับการแข่งขันของเรา
ถูกต้องแล้วนะครับ
กฎกติกาของเราเป็นยังไง
อย่างที่บอกนะครับมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบจากเดิมสักเล็กน้อยนะครับเรื่องของการให้คะแนนเดี๋ยวไปชมจาก
ครับ
VTR นะครับ
เรามาดูนะครับว่าผู้เข้าแข่งขันของเราทั้งสองครอบครัวเป็นใครเชิญครับ
เกณฑ์ในการให้คะแนนคือเราจะมีผู้แข่งขันด้วยกัน 2 ครอบครัวกับคำถาม 3 ข้อ ข้อที่ 1 และ 2 ข้อละ 10 คะแนน ส่วนข้อที่ 3 ข้อละ 15 คะแนน ซึ่งแต่ละข้อนั้นจะบวกคะแนนโดนใจจากผู้ชมอีก 5 คะแนน ทีมไหนตอบถูก พูดจาดี มีหลักการ และถูกใจผู้ชมทั้ง 3 ข้อ รับคะแนนเต็ม 50 คะแนนค่ะ
โจทย์ของวิจัยไทยคิดในวันนี้นะครับคือเทคโนโลยีการอบแห้งนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับครอบครัวตัววอกันดีกว่าตามผมมาเลย สวัสดีครับครอบครัวตัววอนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้ผมมีกล้วยน้ำว้ามาให้หนึ่งหวีนะครับเพื่อให้ครอบครัวของคุณได้เรียนรู้เรื่องการอบแห้งให้ได้มากที่สุดนะครับ
ครับผม
เชิญเลยครับผม
เอาละครับ หลังจากแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในครอบครัว ก็สรุปว่ากล้วยน้ำว้าหวีนี้จะแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งคุณพ่อวัฒนาจะลองนำไปตากแดด โดยมีน้องวินเป็นผู้ช่วย ส่วนคุณแม่วิมลจะลองทำกล้วยอบด้วยไมโครเวฟ ซึ่งทั้งสองวิธีก็ถือเป็นหลักของการทำแห้ง ด้วยการลดปริมาณน้ำในอาหาร โดยใช้ความร้อน คงต้องมาลุ้นกันนะครับว่าการศึกษาด้วยวิธีเหล่านี้จะมีผลกับการแข่งขันหรือไม่ ส่วนคู่แข่งของครอบครัวตัววอ ก็คือครอบครัวใจบุญครับ
สวัสดีค่ะครอบครัวใจบุญค่ะไม่ทราบว่าใช้ชื่อทีมคำว่าใจบุญนะคะคำว่าใจบุญเนี่ยได้มาจากอะไรคะ
มาจากนามสกุลของครอบครัวเราเอง
อ๋อมาจากนามสกุลนะคะวันนี้นะคะเราก็มีผลไม้อบแห้งอยู่2ชนิดนะคะนั่นคือสับปะรดอบแห้งนะคะกับกล้วยอบแห้งค่ะจะทำอะไรก็ได้ยังไงก็ได้นะคะเพื่อที่จะให้เกิดการเรียนรู้เรื่องการอบแห้งให้ได้มากที่สุด พอไหวไหมคะ
ได้ไหมป๊าโอเคนะ
โอเคไหมคะ
โอเค
หลังจากได้รับโจทย์แล้ว คุณพ่อวีระดูจะเน้นเรื่องข้อมูลเป็นพิเศษเลยนะครับ ส่วนคุณแม่ทิพย์และน้องมิ่ง ก็ดู จะเน้นเรื่องกินครับ ในที่สุดคุณแม่ทิพย์ได้ลองนำกล้วยน้ำว้าที่มีอยู่ในบ้าน มาหั่นเปรียบเทียบกับกล้วยอบแห้งที่เราให้ไป ไม่แน่ว่าวิธีนี้อาจจะช่วยให้ครอบครัวใจบุญ เป็นผู้ชนะการแข่งขันในวันนี้ก็เป็นได้
สู้ไหมคะสู้ค่ะ
ขอต้อนรับครอบครัวทั้งสองครอบครัวเลยนะครับ เราจะมาพูดคุยกับครอบครัวตัววอก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครอบครัวตัววอนะครับแนะนำตัวเองครับ
ผมวัฒนาศรีตื้อครับ
วิวัฒน์ครับ
วิมลค่ะ
คุณพ่อคุณแม่รู้จักเครื่องอบแห้งประเภทไหนบ้างครับ
ถ้าอยู่ในบ้านนี้จะ รู้จักแต่ไมโครเวฟไหมครับ
ใช้ง่ายสุดใช่ไหมฮะเราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะครับปรบมือให้ครอบครัวนี้นิดนึงครับ มาถึงครอบครัวต่อไปครับ ครอบครัวใจบุญสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองครับ
ครับ ผมวีระใจบุญครับ
น้องมิ่งครับ
น้องมิ่งนะครับ คุณแม่ครับคุณแม่
ค่ะ ชื่อผลทิพย์ใจบุญค่ะ
ทางนี้บอกเขารู้จักไมโครเวฟ ถูกต้องไหมฮะแล้วฝั่งนี้ล่ะครับ รู้จักเครื่องอบแห้งอะไรบ้าง
ก็มีเครื่องอบแห้งแบบสุญญากาศนะคะที่รู้จัก แล้วก็เครื่องอบแห้งแบบลมร้อนนะคะ
วันนี้เราจะได้รับทราบถึงนวัตกรรมต่างๆ เกี่ยวกับอาหารอบแห้งอย่างแน่นอนนะครับ ก่อนเข้าสู่คำถามฮะคุณเบสของเรามีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับคุณเบส
ตอนนี้ผมอยู่กับนักวิจัยของเรานะครับ อาจารย์ศักดิ์กมลพูดถึงเรื่องของอาหารอบแห้ง ทีนี้อยากให้อาจารย์อธิบายถึงหลักการครับในการทำอาหารอบแห้งสักนิดหนึ่งครับ
การทำอาหารอบแห้งเนี่ยนะฮะก็คือการเอาความชื้นออกจากอาหารทำให้ปริมาณความชื้นหรือน้ำเนี่ยมันลดลงไอ้พวกเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆนะครับมันไม่สามารถเจริญเติบโตได้
ให้มันหยุดนิ่ง
ถ้าพูดถึงการอบแห้งโดยทั่วไปเนี่ยปัญหาก็คืออาจจะมีการปนเปื้อนขี้ฝุ่นขี้ผงนะครับหรือแมลงอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการพัฒนาเครื่องอบแห้งในรูปแบบใหม่ๆขึ้นมาอยู่เสมอๆนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เราก็คงจะได้ดูกันว่ามีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆขึ้นมาบ้าง
โอ้โหน่าสนใจมากครับคุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าทุกบ้านนะครับน่าจะมีอาหารอบแห้งอยู่ไม่มากก็น้อยนะฮะทีนี้เรารู้หรือเปล่าว่ากว่าจะมาเป็นหน้าตาแบบนี้ได้ต้องผ่านกระบวนการแล้วก็มีวิธีการยังไงบ้างนะฮะแต่ตอนนี้นะครับไปดูกันที่คำถามข้อแรกก่อนครับคุณทินครับ
ขอบคุณคุณเบสมากเลยนะครับขอบคุณอาจารย์ศักดิ์กมลด้วยนะครับสำหรับข้อมูลนะครับมาเข้าสู่คำถามที่1กันดีกว่านะครับ คำถามข้อที่1ถามว่า ข้อใดไม่เกี่ยวข้องกับการเกิดสีน้ำตาลในผลไม้อบแห้ง 1. ออกซิเจน 2. ความร้อน 3. คาร์บอนไดออกไซด์ ครอบครัวตัววอตอบว่า
คาร์บอนไดออกไซด์
คาร์บอนไดออกไซด์นะครับข้อ 3 ส่วนครอบครัวใจบุญตอบว่า
คาร์บอนไดออกไซด์เหมือนกัน
เช่นกันนะครับ เดี๋ยวจะให้ครอบครัวตัววอเป็นคนอธิบายก่อนวิเคราะห์ก่อนว่าทำไมถึงเลือกข้อนี้ เชิญครับ
ข้อ1คงไม่ใช่ครับ เพราะว่าถ้าเป็นออกซิเจนมันน่าจะเกี่ยวข้องกับ พวกอบแห้งพวกเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรอยู่แล้วความชื้น ออกซิเจนแล้วก็ความร้อนด้วยก็เช่นกันคาร์บอนไดออกไซด์คงแบบเหมือนท่อไอเสียรถยนต์อ่ะ
ครบถ้วนนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ ครอบครัวใจบุญครับ1 นาทีครับเชิญครับ
ค่ะสำหรับตัวเลือกตัวแรกนะคะออกซิเจนนี่ยังไงมันก็ใช่อยู่แล้วเพราะมันเป็นส่วนประกอบหนึ่งของน้ำที่อยู่ในอาหารสดก็คือ H2O ออกซิเจนนี่น่าจะมีส่วนประกอบเป็นส่วนประกอบที่ทำให้เกิดสีน้ำตาลได้ส่วนความร้อนนี่ชัดเจนเหมือนอย่างที่คุณมนต์กล่าวไว้นะคะส่วนคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยไม่แน่ใจอะค่ะคิดว่าเป็นตัวเลือกที่น่าเลือกมากที่สุดว่ามันไม่เกี่ยวกับการทำให้เกิดการเปลี่ยนสีของอาหารอบแห้งก็เลยเลือกปรึกษากันแล้วก็เลือกตัวนี้ค่ะ
ครับตอบมาเรียบร้อยแล้ววิเคราะห์มาเรียบร้อยแล้วนะครับคุณเบสครับ
ตอนนี้ผมอยู่กับผู้ชมในห้องส่งของเรานะครับน้องๆจากมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาถามนิดนึงดีกว่าว่าเขาเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยและเขาคิดยังไงกับแนวคำตอบของทั้งสองทีมนะครับ
ครับคิดว่าจะเป็นน่าจะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์นะครับเพราะว่าคาร์บอนเนี่ยจะมีอยู่ในอากาศเยอะครับและในตู้อบเนี่ยไม่น่าจะมีคาร์บอนอยู่เลยครับ
อ่านกันก็แล้วแต่นี่คือแนวคำตอบนะครับแต่ทีนี้น้องๆมาอยู่กับห้องส่งที่นี่กับเรานะครับเขาจะมีส่วนในการให้คะแนนผู้เข้าแข่งขันของเราด้วยนะครับโดยน้องๆจะมีป้ายอยู่นะครับเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของแต่ละทีมนะครับทีมที่1กับทีมที่2แตกต่างกันนะฮะซึ่งเดี๋ยวใช้สัญญาณนะครับทุกคนมีทีมที่ชื่นชอบอยู่ในใจใช่ไหมครับถ้าพร้อมแล้วนับ1 2 3ให้คะแนนเลยครับ ตอนนี้คะแนนออกมาแล้วนะครับสำหรับน้องๆในห้องส่งของเราครับทีมตัววอนะครับได้ไปทั้งสิ้น24คะแนนนะครับ น่ารักมากนะฮะและก็ทีมใจบุญครับ16คะแนนครับและแน่นอนทีมที่ได้คะแนนไปในช่วงแรกนี้5คะแนนก่อนใครเลยก็คือทีมครอบครัวตัววอครับ มาฟังเฉลยกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง
คำตอบนี้ทั้งสองทีมตอบเหมือนกัน คาร์บอนไดออกไซด์ นะและคำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้ครับ คือ คาร์บอนไดออกไซด์ครับ อาจารย์ศักดิ์กมลครับ รบกวนอธิบายนิดนึงได้ไหมครับว่าทำไมถึงเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ครับ
ออกซิเจนที่มีผลเนี่ยก็คือออกซิเจนที่อยู่ในอากาศร้อนที่ผ่านเข้าไปในเครื่องอบแห้งหรือมันมีอยู่ในเครื่องอบแห้งเนี่ยมันไปทำปฏิกิริยา กับสารประกอบบางอย่างในผลไม้นะครับทำให้เกิดปฏิกิริยาสีน้ำตาลก็เกิดเป็นสีคล้ำขึ้นมานะครับ ส่วนความร้อนก็แน่นอนนะฮะถ้าเราใช้ความร้อนสูงเนี่ยก็ จะทำให้ผักหรือผลไม้เนี่ยเกิดเป็นสีคล้ำค่อนข้างมากนะครับส่วนคาร์บอนไดออกไซด์ก็คงไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ศักดิ์กมลครับมาถึงตอนนี้คุณผู้ชมทราบหรือเปล่าครับว่าผลไม้อบแห้งที่เราทานกันอยู่ทุกวันนี้เขามีวิธีการทำอย่างไรเชิญชมครับ
การถนอมอาหารโดยการอบแห้งนั้นจะมีข้อได้เปรียบกว่าการถนอมอาหารด้วยวิธีอื่น คือ ผลิตภัณฑ์มีน้ำหนักเบา บรรจุง่ายและขนส่งสะดวก ซึ่งทุกวันนี้ก็มีผลไม้หลายชนิดที่นิยมนำมาอบแห้ง
สวัสดีครับพี่ปีชาครับ
อ๋อสวัสดีครับ
และนี่นะฮะก็คือพี่ปีชานะครับผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับผมโรงงานแห่งนี้นี่มีผลไม้อะไรบ้างครับที่นำมาอบแห้ง
ที่เราส่วนมากที่จะทำก็มีสับปะรดนะครับแล้วก็แกนสับปะรดมะม่วงแล้วก็เป็นพวกฝรั่งผลไม้แต่ละอย่างเนี่ยมันก็ ขึ้นอยู่กับว่าความต้องการของลูกค้าว่าเขาจะต้องการสเปคอย่างไหนหวานมากหวานน้อยหรือว่าแห้งแห้งมากแห้งน้อยเราก็ ผ่านเตาอบโดยการใช้ความร้อนจาก การ steam ให้ลมร้อนเนี่ย ผ่านใส่เตา
พูดอย่างนี้แล้วผมอยากจะเห็นหน้าตาของเจ้าเครื่องอบตัวนี้แล้วนะฮะ
อ๋อเชิญครับ
เดี๋ยวสักครู่ผมคงต้องรบกวนให้พี่ปีชาพาไปชมด้วยนิดนึง
อ๋อยินดีได้
ครับ
ได้นะครับ งั้นเราก็ไปกันเลย
นี่คือหน้าตาของตู้อบแบบลมร้อน ซึ่งเป็นเทคโนโลยีการอบแห้งที่มีใช้กันอยู่ทั่วไป ตู้อบจะบุด้วยวัสดุการความร้อน และมีถาดสำหรับวางอาหารที่จะอบ โดยใช้ลมร้อนจากไอน้ำเป่าลงไปบนอาหารทำให้น้ำในอาหารระเหยออกมา และกลายเป็นผลไม้อบแห้งในที่สุด
และวันนี้ทางรายการวิจัยไทยคิดนะครับต้องขอบคุณพี่ปีชามากๆที่มาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้นะครับผมนะฮะขอบคุณพี่ปีชาครับ
ยินดียินดีอย่างมากครับครับสวัสดีครับ
นั่นก็คือวิธีการอบแห้งนะครับผลไม้นะด้วยการเข้าตู้อบแบบลมร้อนนะครับซึ่งจะต้องเรียนถามอาจารย์ศักมลครับว่านอกเหนือจากการอบแบบลมร้อนแล้วเรามีวิธีการอบแบบอื่นอีกไหมครับอาจารย์ครับ
ครับก็ นอกจากอบแบบลมร้อนที่เราเห็นเนี่ยนะฮะซึ่งอย่างที่เรียนไปตั้งแต่ต้นว่ามันอาจจะมีข้อเสียหลายอย่างนะครับ ก็อาจจะมีการอบแบบใช้สุญญากาศนะครับอย่างที่ผู้แข่งขันท่านหนึ่งก็ได้พูดถึงนะฮะก็คือเราทำการลดความดันของระบบลงนะครับเพราะว่า เมื่อเราลดความดันน้ำก็จะเดือดที่อุณหภูมิต่ำลงนะครับอันนั้นก็เป็นวิธีการหนึ่งอาจจะมีอีกวิธีการหนึ่งซึ่งคนพูดถึงกันมากพอสมควรนะครับคือการอบแห้งแบบแช่เยือกแข็งอันนี้ก็คือการเอาอาหารหรือผักผลไม้เนี่ยไปแช่แข็งก่อน นะครับแล้วก็มาทำการอบแห้ง ที่ความดันต่ำมากๆนะครับในกรณีนี้เนี่ยน้ำซึ่งอยู่ในอาหารซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นน้ำแข็งอยู่นะครับเพราะว่าเราเอาไปแช่แข็งก่อนเนี่ยนะฮะ มันก็จะเกิดการระเหิดคำว่าระเหิดนี่หมายถึงว่าเปลี่ยนจากน้ำแข็งไปเป็นไอโดยตรงโดยที่ไม่ผ่านสภาวะที่เป็นของเหลวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการอบแห้งอีกแบบหนึ่งซึ่งจะได้คุณภาพของผลิตภัณฑ์เนี่ย ก็จะแตกต่างกันออกไป นะครับ
นะครับนี่ก็คืออีก2วิธีที่สามารถที่เราจะอบแห้งอาหารได้นะครับเข้าสู่คำถามที่2นะครับถามว่าวิธีการอบแห้งแบบใดที่ช่วยรักษาสีและคุณค่าทางอาหารของผลไม้ได้ดีที่สุด 1. วิธีการอบแห้งแบบลมร้อน 2. วิธีการอบแห้งแบบแช่เยือกแข็งหรือว่า 3. วิธีการอบแห้งแบบสูญญากาศ ตอบว่าข้อ2นะครับน้องวิน
โอเคไหม
น้องมิ่งตอบอะไรครับ
มั่นใจไหม
มั่นใจข้อ2ครับ
ข้อ2เหมือนกันนะครับอ่ะใจบุญครับวิเคราะห์ว่าทำไมถึงเป็นแช่เยือกแข็งนะครับ1นาทีเชิญครับ
วิธีการ เขาเรียกว่า freeze dry เนี่ย จะถนอมคุณค่าได้ดีที่สุดแต่ว่าต้นทุนจะแพง นะคือจะมีค่าใช้จ่ายสูงเท่านั้นเองครับ แต่จะมีประสิทธิภาพมากกว่า2วิธีการ ดังกล่าวครับ
ขอบคุณนะครับครอบครัวตัววอ
เวลาซื้อกับข้าวมาปุ๊บถ้าเราเอาแช่แข็งไว้เนี่ยมันจะเก็บไว้ได้นานนะคะก็เลยคิดว่าการแช่แข็งมันน่าจะหยุดจุลินทรีย์อะไรพวกนี้ให้มันหยุดอยู่กับที่เพราะนั้นมันน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่เราจะถนอมอาหาร
โอเค
วิเคราะห์มาเรียบร้อยนะครับสองทีมนะครับมา คุณเบสครับ
เรายังมีอีก5คะแนนนะครับเรียกว่าจากน้องๆตรงนี้ครับว่าเขาจะเชียร์ทีมไหนชอบวิธีการคิดของทีมไหนนะครับถ้าพร้อมแล้วนับ1 2 3ชูเลยครับ เอาละครับตอนนี้คะแนนออกมาแล้วนะครับสำหรับคำถามข้อที่2นี้ครับทีมครอบครัวตัววอครับได้ไปทั้งหมด13เสียงนะครับ ในขณะที่ทีมครอบครัวใจบุญครับได้ไปทั้งหมด27เสียงครับเพราะฉะนั้น5คะแนนไปสู่ครอบครัวใจบุญครับ
มาถึงเฉลยครับสำหรับข้อนี้ที่เราถามมาวิธีการอบแห้งแบบใดนะครับที่จะช่วยรักษาสีและคุณค่าทางอาหารของผลไม้ได้ดีที่สุดทั้งสองทีมตอบเหมือนกันอีกแล้วคือวิธีการอบแห้งแบบแช่เยือกแข็งและคำตอบที่ถูกต้อง ในข้อนี้คือ วิธีการอบแห้งแบบแช่เยือกแข็งครับ มาถึงจุดนี้ คะแนนรวมของครอบครัวตัววอมีทั้งหมด25คะแนนครอบครัวใจบุญนะครับมีทั้งหมด25คะแนนเท่ากันทั้งสองทีมนะครับ อาจารย์ครับทำไมถึงเป็นวิธีการอบแห้งแบบแช่เยือกแข็งครับ
คือการที่เราเอาอาหารเนี่ยไปแช่แข็งซะก่อนเนี่ยนะครับแล้วทำการอบแห้งที่อุณหภูมิต่ำมากๆเนี่ยอันนั้นเป็นสาเหตุหลักนะครับ อีกสาเหตุหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าน้ำแข็งเนี่ยมันเกิดการระเหิดไปเป็นไอโดยตรงพวกการหดตัวหรือว่าการเสียรูปร่างของอาหารเนี่ยก็จะน้อยกว่าแต่หลักๆก็คือทำการอบแห้งที่อุณหภูมิต่ำมากๆครับ
ขอบคุณอาจารย์ศักดิ์กมลนะครับช่วงต่อไปจะเป็นคำถามที่ตัดสินแล้วว่าทีมไหนจะชนะการแข่งขันในวันนี้นะครับตอนนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้าพลาดไม่ได้กับวิจัยไทยคิดครับสักครู่เดียวครับ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่รายการวิจัยไทยคิดครับคุณผู้ชมครับ เรายังอยู่ในเรื่องของเทคโนโลยีการอบแห้งนะครับ กับการพัฒนาการอบแห้งแบบใหม่ ๆ ที่เหมาะสมกับอาหารและผลไม้นะครับ ซึ่งไม่ใช่แค่ถนอมอาหารอย่างเดียวนะครับ แต่ยังสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตผลทางการเกษตรได้อีกด้วย จะเป็นยังไงนั้นเชิญครับ
จากการศึกษาข้อจำกัดของเทคโนโลยีการอบแห้งที่มีใช้กันอยู่ทั่วไปทำให้เราทราบถึงข้อดีของการอบแห้งแบบใช้ไอน้ำร้อนยวดยิ่ง ซึ่งหมายถึงสภาวะของไอน้ำที่อุณหภูมิสูงกว่าจุดเดือด หรือมากกว่า100 องศาเซลเซียส ซึ่งช่วยปรับปรุงคุณภาพบางประการของอาหารได้นะครับ แต่ถ้าเราอบแห้งผักผลไม้ที่อุณหภูมิมากกว่า 100 องศาเซลเซียส พืชผักส่วนใหญ่จะทนอุณหภูมิสูงขนาดนั้นไม่ได้ นักวิจัยจึงใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ง่ายๆก็คือ การลดความดันเพื่อลดจุดเดือดของน้ำ เราก็จะได้ไอ้น้ำร้อนยวดยิ่งที่อุณหภูมิต่ำๆได้นั่นเองครับ เครื่องอบแห้งตัวนี้จึงเป็นการผสมผสานกันระหว่าง2เทคโนโลยี คือเครื่องอบแห้งแบบสุญญากาศ กับเครื่องอบแห้งแบบไอน้ำร้อนยวดยิ่งนั่นเองครับ
เราจะมีไอน้ำนะครับไอน้ำอิ่มตัวเนี่ยแหละเข้ามาจากหม้อต้มน้ำซึ่งหม้อต้มน้ำเนี่ยจะมีอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับเรารับไอน้ำอิ่มตัวเข้ามานะครับ แล้วเราก็ ก่อนที่จะปล่อยไอน้ำเข้าสู่เครื่องอบแห้งตรงนี้คือเครื่องอบแห้งหรือห้องอบแห้งนะครับเราจะทำการลดความดันของห้องอบแห้งนี้ลงนะครับซึ่งเราอาจจะใช้ปั๊มสุญญากาศในการทำให้ห้องอบแห้งเนี่ยมีสภาวะความดันต่ำแล้วก็อุณหภูมิต่ำซึ่งเราสามารถนำมาใช้ในการอบแห้งได้ครับ
เมื่อเกิดไอน้ำร้อนยวดยิ่งขึ้นในห้องอบแห้งแล้ว เจ้าไอน้ำร้อนยวดยิ่งนี้ก็อยากกลับไปเป็นไอน้ำอิ่มตัวเหมือนเดิมนะครับ เขาก็เลยต้องมองหาน้ำซึ่งก็เอามาจากอาหารที่เราต้องการอบแห้งนั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับและที่อยู่ด้านหน้าของพวกเรานี่นะครับ โดยเฉพาะ 3 จานหน้านี้นะครับ คือ ผลไม้และผักนะที่ผ่านการ
อ่า
อบด้วยไอน้ำร้อนยวดยิ่ง
ที่ความดันต่ำ
ที่ความดันต่ำนะครับ ก็จะออกมาเห็นเป็นผลไม้กับผักที่เห็นอยู่นะฮะซึ่งสีใกล้เคียงกับ ของสดนะฮะ
ของจริง
ตรงนี้จะเหมาะสำหรับผู้บริโภคที่เขาไม่ต้องการที่จะกินชิปส์หรือว่าพวก
เป็นไง
ผลไม้ขบเคี้ยวที่ มีน้ำมันนะครับเพราะถ้าเกิดที่มีขายในท้องตลาดส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นลักษณะของการทอด
ลองกินดู
นะฮะซึ่งก็จะมีน้ำมันอยู่ค่อนข้างมาก
เป็นไงครับกัดไม่เข้าเหรอ
ก็ยังเปรี้ยวๆอยู่เหมือน
ก็จะเหมือนแอปเปิลของสดนะครับ
จริงๆแล้วต้องบอกว่าถ้าเลือกได้หลายคนอาจจะชอบของสดเนาะแต่ว่าในบางประเทศที่อยู่แถบตะวันตกหรือว่าหนาวๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยได้
ครับนอกจากนั้นก็เป็นทางเลือกใหม่
เยอะทีเดียว ครับ
ใช่ครับ
ของการกินอาหาร
ที่สำคัญนะคุณผู้ชมครับรสชาติ
อร่อยมาก
อร่อย ทานไปทานมาจะอร่อยกว่าของสดอีกนะอาจารย์น้องมิ่งกับน้องวินเรียบร้อยแล้วนะครับ
อร่อย อิ่มยังครับอิ่มยังครับ
จะได้ประจำที่เข้าสู่คำถามที่3แล้ว นะครับมา
พอไหม
พร้อมนะ
สู้
โอเคเชิญเลยครับประจำที่เลยครับขอบคุณอาจารย์ศักดิ์กมลด้วยนะครับขอบคุณเบสครับเข้าสู่คำถามที่3เลยนะครับตั้งใจฟังคำถามให้ดีนะคำถามที่3ถามว่าเพราะเหตุใดการอบแห้งแบบไอน้ำร้อนยวดยิ่งที่สภาวะความดันต่ำ
สู้อ้าวเลย คุณครับ
จึงสามารถลดการสูญเสียคุณค่าทางอาหารและการเปลี่ยนสีของผัก ผลไม้ได้ดี 1. เพราะเป็นการอบแห้งที่เกิดขึ้นอย่างช้าๆ 2. เพราะไม่มีอากาศในระบบการอบแห้ง หรือ 3. เพราะเป็นการอบแห้งที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว 1 นาทีครับเชิญครับ ครอบครัวตัววอตอบว่าไม่มีอากาศในระบบการอบแห้ง
ค่ะ
1 นาทีเชิญครับ
ค่ะ ก็เมื่อกี้ดู VTR ของอาจารย์ที่นำมาค่ะบอกว่าเป็นการผสมกันระหว่างไอ้น้ำยวดยิ่งกับระบบสุญญากาศคุณแม่ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นการเอาสองอย่างจุดประสงค์ข้อดีสองอย่างมารวมกัน ก็คือทำให้มันอากาศหายลงไปน้อยที่สุด มันก็เลยคิดว่าจะน่าจะทำให้อาหารเปลี่ยนสีไม่ค่อยเปลี่ยนสีแล้วก็อยู่ได้คงนานแล้วคงสภาพความเป็นของมันมาแต่ก่อนดีที่สุดอะค่ะ
ขอบคุณครับ ครอบครัวใจบุญครับคุณมีเวลา1 นาทีเชิญครับ
ที่ตอบข้อ3เพราะว่า มันด้วยคำว่ายวดยิ่งเนี่ยค่ะมันน่าจะเป็นอะไรที่ถ้าเร็วยิ่งเร็วมันก็จะยิ่งดีกับตัวอาหารที่เราทำแห้งอะค่ะมันก็จะได้ทรงคุณค่า ของเดิมๆไว้เยอะอะค่ะ
นะครับขอบคุณมากครับคุณเบสตอบมาเรียบร้อยแล้วสำหรับ2ทีมฝั่งคุณว่าไง
น้องจูนคิดว่าจากคำถามข้อนี้ครับคิดว่าน่าจะเป็นข้อไหน
น่าจะเป็นข้อ2อะค่ะเกี่ยวกับสุญญากาศอะค่ะคืออากาศไม่เข้าไปในไมโครเวฟแล้วเอ๊ยในตู้อบแล้วทำให้อาหารไม่สูญเสียโภชนาการอะค่ะ
ขอบคุณมากครับน้องจุ๋มพร้อมไหมเอ่ยที่เหลืออีก39คนนะครับถ้าพร้อมแล้วนับ1 2 3ชูเลยครับ และสำหรับคำถามข้อที่3นี้นะครับคะแนนเสียงออกมาแล้วนะครับค่อนข้างจะเป็นเอกฉันท์ทีเดียวนะครับครอบครัวใจบุญครับได้ไปทั้งหมด12เสียงนะครับ ในขณะที่ครอบครัวตัววอครับ28เสียงด้วยกันเพราะฉะนั้น5คะแนนไปสู่ครอบครัวตัววอครับ หลังจาก3คำถามที่เราได้ถามกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปถามนักวิจัยของเราครับอาจารย์ศักดิ์กมลนะครับว่าหลังจากที่ฟังมาทั้งหมด3คำตอบ3คำถามนี้นะครับอาจารย์คิดว่าแนวทางหรือวิธีการคิดของเขาเป็นอย่างไรบ้างครับอาจารย์ครับ
จริงๆแล้วจากครอบครัวตัววอเนี่ยก็มีแนวคิดที่น่าสนใจนะครับซึ่งพูดเรื่องของว่าเอา ข้อดีของวิธีการอบแห้ง2แบบเข้ามาผสมผสานรวมกันนะครับก็เป็นแนวคิดที่น่าสนใจนะฮะ ครอบครัวใจบุญเนี่ยพูดว่า คำตอบที่ถูกเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นเนื่องจากเป็นการอบแห้งที่รวดเร็วนะฮะก็มีเหตุผลซึ่งฟังดูแล้วก็น่าจะ สมเหตุสมผลดีพอสมควรนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ ยังไม่เฉลยแล้วกันว่าสุดท้ายเนี่ย ครอบครัวไหนถูกต้องนะครับเดี๋ยวรอฟังคุณทินก่อนแล้วกัน
ขอบคุณครับอาจารย์ศักดิ์กมลครับมาถึงเฉลย สำหรับข้อที่3นี้ และคำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้คือ ข้อที่ 2ครับเพราะไม่มีอากาศในระบบการอบแห้งครับ ครอบครัวตัวตอบถูกไปข้อนี้ครับอาจารย์ครับทำไมถึงเป็นข้อที่2ครับ
ครับก็การอบแห้งโดยใช้ไอน้ำร้อนยวดยิ่งที่ความดันต่ำเนี่ยก็คือการเอาข้อดีของการอบแห้งแบบสุญญากาศรวมกับการอบแห้งแบบใช้ไอน้ำร้อนยวดยิ่งนะครับทีนี้โดยการใช้ไอน้ำร้อนยวดยิ่งเนี่ยก็คือเป็นการอบแห้งที่ไม่มีอากาศหรือพูดให้ชัดๆก็คือไม่มีออกซิเจนในระบบนะครับซึ่งออกซิเจนมันจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดสีน้ำตาลขึ้นในอาหารนะครับ
ขอบคุณอาจารย์ศักดิ์กมลมากๆเลยนะครับข้อนี้ครอบครัวตัววตอบถูกไปรับไป15คะแนนนะครับรวมของเดิมที่มีอยู่แล้ว คะแนนรวมทั้งสิ้น45คะแนนสำหรับครอบครัวตัววครับ ครอบครัวใจบุญครับ ครั้งนี้อาจจะพลาดนิดนึงนะฮะข้อนี้ตอบผิดนะครับแต่คะแนนรวมของคุณนะครับอยู่ที่25คะแนนครับ นั่นหมายความว่าครอบครัวตัววเป็นผู้ชนะการแข่งขันในวันนี้ครับ เชิญเลยครับ เชิญอาจารย์ด้วยนะฮะเชิญคุณเบสมาเชิญเลยครับมาอยู่ข้างหน้าตรงนี้เชิญกันเลยครับเชิญครับเชิญครับ คุณผู้ชมครับนี่ก็คือความสามารถความเก่งของคนไทยนะครับกับการทำอาหารผลไม้อบแห้งนะครับโดยใช้กระบวนการของไอน้ำร้อนยวดยิ่งและสูญญากาศนะครับออกมาเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ครับ เป็นการนำข้อดีนะครับมาผสมผสานกันนะครับจนออกมาเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับที่เรียกว่ามาจากมันสมองของคนไทยล้วนๆครับน่าทึ่งมากทีเดียวครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ศักดิ์กมลมากๆเลยนะครับขอบคุณอาจารย์ศักดิ์กมลครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอขอบคุณผู้เข้าแข่งขันด้วยนะฮะ ขอบคุณผู้เข้าแข่งขันด้วยครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เอาละครับมาถึงคำถามประจำสัปดาห์ถามว่าการถนอมอาหารโดยการทำแห้งมีหลักการอย่างไร 1. ไล่น้ำออกหรือ 2. ดูดน้ำกลับนะครับส่งคำตอบของท่านมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับสำหรับครอบครัวครอบครัวไหนอยากจะมาร่วมรายการกับเรา
ได้เลยครับสมัครเข้ามา
สมัครกันเข้ามาเลยนะครับสำหรับผู้ที่ตอบคำถามประจำสัปดาห์ของเรา10ท่านแรกนะฮะจะได้รับเสื้อยืดเท่ๆของวิจัยไทยคิดนะครับสัปดาห์นี้เวลาหมดลงแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ